วันนี้เราจะมาสอนอัปเดตเฟิร์มแวร์กล้อง Sigma BF สำหรับใครนะครับที่เป็นเจ้าของกล้อง Sigma BF แล้วอยากจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ตอนนี้เห็นว่ามีเฟิร์มแวร์มาใหม่แล้ว ง่ายๆไม่ยากครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมคืออันดับแรกเลย คือเราต้องชาร์จแบตกล้องให้เต็มก่อนเพื่อไม่ให้กล้องดับระหว่างอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่อมาสิ่งที่ต้องมีก็คือสาย USB Type C หรือจะเป็น USB Type A to Type C ก็ได้ ซึ่งก็คือสายที่เราใช้ต่อกล้องเข้าคอมเพื่อโหลดรูปภาพครับ ต่อมาเราต้องทำยังไง ให้เราไปที่เว็บไซต์ sigma global dot com นะครับ และเรามาเลือกที่ Support จากนั้นเราเลื่อนลงมาหาคำว่า Firmware Download เราคลิกเข้าไป และเราก็เลือกเป็น Camera และเลือกเจ้า BF อ่าก็จะมีเฟิร์มแวร์มาใหม่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กดเข้าไปครับ เขาก็จะมีบอกว่าเวอร์ชันนี้อัปเดตอะไรบ้าง และเรากดดาวน์โหลด อ่าอ่านข้อตกลง ติ๊กยอมรับและกดดาวน์โหลดครับ จากนั้นเราจะได้ไฟล์ bf underscore v หนึ่งศูนย์หนึ่ง dot bin ต่อมาเราก็ต่อกล้องเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับอ่าพอต่อเสร็จปุ๊บเราก็เปิดกล้อง เปิดกล้องเสร็จ เราเลือกเป็น Mass Storage ปึ๊บ นี่ เลือก Mass Storage เสร็จปั๊บ เราก็จะเจอ Sigma BF อยู่ในคอมเรา และเราจากนั้นเราก็ลากไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ ใส่เข้าไปในตัวกล้องอาพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเรา eject กล้องออกปึ๊บ แล้วเราก็ถอดสาย หลังจากนั้นเรามาเลือกที่ปุ่มนี้ ปุ่มจุดสามจุด แล้วเราลงมา System กดเข้าไป แล้วเราก็เลือก Information and Firmware กดปุ๊บ เราเลื่อนลงมาล่างสุดจะมีคำว่า Firmware Update แต่กล้องตัวนี้ผมได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้ว เวอร์ชันก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แค่นี้เลยครับวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เจ้า Sigma BF เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรต่อฝากติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ